พาแฟนมาที่นี่นะครับ วันนี้นะครับ ร้านกาแฟนะครับ เบส Breadtory นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ครับก็จะจัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นสวนเล็กๆนะครับ แต่ว่าสวยนะครับ นะชอบนะครับ ผมชอบนะครับ อาหารร้านนี้ก็อร่อยนะครับ เบเกอรี่อร่อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ บรรยากาศนะครับ นะครับวันนี้ก็ พาสุธิรักษ์นะครับ มาร้านกาแฟนะครับ อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ ก็อร่อยนะครับ ร้านนี้นะครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับ ไม่ได้มานานนะครับ ก็พาเธอมานะครับ พาเธอมา เพราะว่า ไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันมานานมากนะครับ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้อยู่กันสองต่อสองแบบนี้นะครับ วันนี้ลูกไปโรงเรียนครับ ก็เลยได้มีโอกาสพากันมานะครับระลึกความหลังนิดนึงนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ เข้าไปด้านในก็จะเป็น ร้านเบเกอรี่นะครับ แล้วก็ร้านกาแฟนะครับ เขาจะแยกโซนกันนะครับ แล้วด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นสวนนะครับ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ สวนเล็กๆนะครับ แต่บรรยากาศดีนะครับ เพราะว่า มีต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีการปล่อยไอน้ำนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ ไม่ร้อนนะครับ อ่า นี่แฟนผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ นั่งเล่นโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ร่มรื่นมากนะครับ ร้านนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ บรรยากาศ ดีนะครับ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ร้านเล็กๆครับ แต่ว่า รสชาติอร่อยมากนะครับ รสชาติดีมากเลยนะครับ แฟนผมยังชอบเลยนะครับ แฟนผมเป็นคนญี่ปุ่นก็ยังชอบเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ นี่นะครับ ไม่ได้กินมานานนะครับ ไม่ได้ทานมานานมากนะครับ วันนี้ทำให้เธอมีความสุขก็พอครับ ของชอบของเธอครับ
おいしい。おいしい。
สตรอเบอรี่อร่อย
อืม อร่อย
น่าจะคงผลไม้อร่อยหรือมั้ง อาจจะมัทฉะก็หวานน้อยหรือเปล่า
ไม่แต่ว่าดีนะ เพราะว่า
อืม
สามารถแยกรสชาติได้หลายระดับเลย
อืม
อันนี้โอเค
อืม
เป็นยังไงบ้างมาร้านนี้ Breadtory รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ
อร่อยใช่ไหม เครื่องดื่มเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่หวานมากแต่ว่าอ่าเข้ากับ อะไรนะโดนัทเหรอเค้ก
อืม
อืม
ก็รสชาติของเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็เบเกอรี่นะครับ โดนัทหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ รสชาติไม่ได้แยกกันนะครับ น้ำกับเบเกอรี่เนี่ยค่อนข้างรสชาติค่อนข้างสนับสนุนกันนะครับ ก็อร่อยนะครับ แล้วก็ เขาเรียกเนี่ยระดับความหวานนะครับ ก็มีหลายระดับด้วยนะครับ ทางร้านเขาสามารถที่จะจัดให้เราได้นะครับนะมีบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถที่จะ บอกกับเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการหวานขนาดไหนนะครับ ก็ยังไงฝากทุกคนนะครับ ร้านเบเกอรี่ อ่า ร้าน
เบรดโทรี่
ร้าน Breadtory นะครับ ที่นี่นะครับ ปทุมธานีนะครับ ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับเราด้วยนะครับ Paokung photo นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหน ฝากทุกคนติดตามนะครับ ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย